สำหรับโยมที่มาอยู่วัดนะ เดี๋ยวคงจะมีตามมาอีกหลายคน นะ ช่วงนี้ยกเว้นคอร์ส แค่รู้ไป นะเพราะสถานการณ์โควิดเนี่ยนะ โยมก็ ลงมือปฏิบัติเอาเองอาจจะ ดูไม่มีสถานที่อะไร ที่จะปฏิบัติเป็นเรื่องเป็นราวนะ มันวัดทั้งวัดศาลาไหนว่างเข้าไปปฏิบัติได้เลย นะ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาสงสัย สอบถามได้เลยนะไม่ต้องรอ โดยเฉพาะในเรื่องของการ สภาวะอารมณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เราปฏิบัติภาวนาเนี่ยนะ โดยเฉพาะคนใหม่ คนที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อนเลยเนี่ยนี่จะ สับสนเยอะนะ ส่วนมากก็เคยมาปฏิบัติกันอยู่แล้วนะ แค่มาหาสถานที่สงบ อาจจะอยู่ได้ช่วง 2-3 วันนี้นะพอถึงวันสงกรานต์ก็ต้องกลับบ้านกันแล้วบางคนเพราะว่าญาติพี่น้อง มารวมตัวกันนะ ส่งรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ในเบื้องต้นเนี่ยนะ ก็ ทำความรู้สึกตัว นะ พยายามอยู่กับตัวเอง ถ้าเป็นไปได้ก็วางโทรศัพท์มือถือบ้างนะ ปิดเครื่องไปเลย นะแล้วก็เปิดเฉพาะเวลาที่ ตอนเย็นๆหรือตอนก่อนจะนอนดูว่ามีใครติดต่ออะไรมาหรือไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะเปิดเลยนะ 2-3 วันเนี่ยนะ สมมติถ้าเรามีเวลาอยู่วัดเพียงแค่นี้นะ ไม่งั้นมันก็จะวุ่นวายอยู่กับโทรศัพท์อย่างนั้นนะส่งจิตออกนอกอยู่ตลอดเวลา ส่งจิตออกนอกก็หาความสงบไม่ได้แล้วทีนี้ ซึ่งจะทำให้ เสียโอกาสของตนเองไปเปล่าๆนะ ทีนี้โยมที่อยู่ในจังหวัดที่เสี่ยงมาไม่ได้ก็ ตอนนี้เปิดคอร์สออนไลน์นะปฏิบัติอยู่ที่บ้าน เห็นมีทั้ง ในจังหวัดไกลๆนะกรุงเทพ หาดใหญ่ ลำพูนอะไรนะญี่ปุ่นอเมริกาที่สมัครเข้ามาแล้ว นะก็จะเปิดโอกาสให้โยมได้ส่งอารมณ์ ดูอีกทีว่า จะส่งอารมณ์ทางไหนเพราะบางคนก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องของ การใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะ อาจจะให้โทรส่งอารมณ์ทางไลน์ ง่ายๆหรือบางคน ไม่อยากจะโทรก็ใช้พิมพ์เข้ามานะทางไลน์แอดก็ได้นะก็จะ พยายามตอบให้ทุกวัน นะตั้งแต่วันที่13จนถึงวันที่19เมษายนเนี่ยนะ7วัน โยมก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้าน นะฝึกรู้สึกตัวนะแต่นี้บางคนอาจจะไม่ได้อยู่เฉยๆนะญาติพี่น้องมาบ้าน นะ มีการสังสรรค์อะไรกันในช่วงเทศกาล สงกรานต์อย่างนี้นะ ก็ ฝึกรู้สึกตัวไปมีเวลาก็นั่งสมาธิ หรือสวดมนต์พร้อมกับ ทางเพจ Facebook ของวัดวังหินเนี่ยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะส่งอารมณ์ช่วงไหนก็กำหนดเวลามานะจะพยายามรับทุกสายนะฮะ แต่ปัญหาคือถ้าโทรเข้ามาจะเป็นทางไลน์อะไรก็แล้วแต่บางทีก็อาจจะมีปัญหาว่า โทรมาพร้อมกันอย่างเงี้ยนะก็ใช้วิธีการ ง่ายๆกว่านั้นก็คือส่งเป็นข้อความเข้ามานะ พอส่งเป็นข้อความนี่จะตอบเวลาไหนก็ได้นะอาตมาจะบรรยายแค่ช่วงเดียวนะคือช่วงประมาณสักเที่ยง15เป็นต้นไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะประมาณแค่นั้น นะ อันนี้ก็เป็นการ ใช้เวลาวันหยุดยาวอย่างเงี้ยให้เป็นประโยชน์นะจะไปเที่ยวที่ไหนก็กลัวโควิดอย่างเงี้ยนะตอนนี้เห็นแพร่กระจายเร็วมาก นะตอนนี้ข่าวที่ยังไม่เป็นทางการก็มีติดเพิ่มอีกแล้วในพิษณุโลกเงี้ยนะก็รู้สึกว่าใกล้วัดเข้ามาทุกทีแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ save ตัวเองนะ โยมก็ save ตัวเองกันดีแต่พระนี่ไม่ค่อยจะ save ตัวเองเท่าไหร่ นะ จริงๆแล้วเหตุการณ์ บ้านเมืองตอนนี้มันไม่ใช่แค่โควิดนะหลายคนก็โอดครวญเรื่องของเศรษฐกิจ นะ ลงทุนค้าขายอะไรก็ขาดทุน นะพอเหตุการณ์เป็นอย่างเงี้ยคนก็ไม่กล้ามาเที่ยวพ่อค้าแม่ขายคงจะแย่นะช่วงนี้นะ เจ็บกันระนาวเหมือนกันเถอะ ถ้าไม่ตายก็โตมีแค่สองอย่าง นะ คือบางคนที่ยอมแพ้ก็ตายไปนะ แต่ในคนที่ไม่ยอมแพ้ก็จะเติบโตขึ้นมาเองนะเพราะว่าทุกความทุกข์นั้นล้วนแล้วแต่ มีสิ่งที่ควรจะต้องเรียนรู้ซ่อนอยู่ในนั้นทั้งนั้นแหละนะมันอยู่ที่ว่า นะเรามองโลกในแง่มุมไหนนะ ขออย่างเดียวก็คืออย่าเพิ่งยอมแพ้แค่นั้นแหละ ล้มได้ก็ลุกได้ นะ เพราะว่า ไม่ใช่มีเราล้มอยู่คนเดียวละ นะถ้าลุกคนที่ลุกได้แต่ไม่เคยล้มเนี่ย ก็ไม่น่าจะเรียกว่าลุกนะ ไอ้ลุกกับล้มเนี่ยมันคู่กันอยู่นะเพราะล้มมันถึงลุกนะเพราะลุกนั่นแหละมันถึงล้มนะ มันอยู่ด้วยกันมันได้ก็เสีย นะดีก็ชั่วสุขก็ทุกข์อะไรเงี้ยมันก็คู่กันของมันอยู่อย่างนี้ นะทุกครั้งที่มี เหตุการณ์ฝ่ายลบเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยแปลว่า นะถ้ามันไม่ตายมันก็โตนะคนที่พ่ายแพ้ก็ตายไป โดยเฉพาะตายทางจิตวิญญาณเนี่ยนะ ส่วนคนที่ไม่ยอมพ่ายแพ้เดี๋ยวก็โตขึ้นมาเอง นะเจอความทุกข์บ่อยๆก็กลายเป็น ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นมานะมันจะหาวิธีการหาลู่ทางอะไรทั้งหลายที่จะทำให้เรารอดได้เอง นะและที่สำคัญก็คือ แต่ต้องสู้อย่างมีสติ อย่าสู้ด้วยความลนลาน นะถ้าใครแก้ปัญหาด้วยความโกรธความเกลียด นะ ความ วิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่นะนั่นเป็นการแก้ปัญหาที่ มันแค่ปลายเหตุนะแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดนะแต่ว่า นะถ้าเราฝึกสติไว้บ้างเนี่ยนะ การมีสติสัมปชัญญะเนี่ยมันช่วยให้ เรารู้จักพิจารณาใคร่ครวญอย่างรอบคอบ นะ เวลาจะเข้าไปแก้ปัญหาอะไรมันก็จะแก้ปัญหาได้อย่างถูกจุด นะรู้จักที่จะหาเหตุที่แท้จริงของมัน นะเพราะเหตุบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับคนข้างนอกหรอกนะมันเกี่ยวกับใจของเราทั้งหมดนี่แหละ นะมันก็อยู่ที่ตัวเราละที่จะ ไปหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาชีวิตตัวเองยังไง นะเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บอะไรทั้งหลายที่มันกำลังเกิดขึ้น อยู่ในช่วงเนี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราก็เป็นกันอยู่ทุกปีอย่างนี้แล้ว นะอย่างเช่น โรคหวัดอย่างเงี้ยมันก็ มีฉีดวัคซีนกันอยู่ทุกปีนะ ป่วยเป็นโน่นเป็นนี่อะไรกันอยู่ทุกปีอยู่แล้วนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกนะว่าแล้วโควิดยัง น่ากลัวน้อยกว่า โรคหวัดซะด้วยซ้ำไปนะ เพียงแต่ว่ามันแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะที่มันน่ากลัวคือน่ากลัวตรงนั้นแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นถ้าเราตื่นตัวตระหนักรู้ขึ้นมานะรู้จักระมัดระวังป้องกันตนเอง นะแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมนะไม่เป็นอโคจรนะสังเกตดูได้การแพร่ระบาด นะและรอกที่3นี่ นะ มันเป็นเรื่องของคนที่ไปอยู่ในสถานบันเทิงทั้งนั้นเลย นะแล้วก็แพร่กระจายไปนะบอกให้รู้ว่าคนไทยนี่รักสนุกจริงๆนะแล้วก็ไม่ป้องกันตัวเอง แล้วก็สถานที่อย่างนั้นมันป้องกันตัวเองไม่ได้ด้วยนะฮะ นะแต่พอพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่บันเทิงแบบนั้นก็กลายเป็นเรื่องที่ ไม่บันเทิงขึ้นมาแล้วทีนี้ <laughs> มันไม่ใช่ไม่บันเทิงเฉพาะคนที่ไปติดเชื้อมาเนี่ยมันไม่บันเทิงกันไปทั้งประเทศตอนนี้นะ มันก็กลายเป็นอย่างนั้น นะมันก็จะทำให้เรา นะ ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะมีสติมากขึ้นนะดำเนินชีวิตอย่าง รู้จักพิจารณาใคร่ครวญอย่างรอบคอบมากขึ้นนะถ้ามองในมุมที่ดีก็เป็นเรื่องที่ดี นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครล้มใครเจ็บ นะ หาเวลาหยุดตัวเองมั่งก็ดีนะอย่าสร้างหนี้ใหม่ นะฮะ ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบไปสร้างหนี้ใหม่ นะ วันนี้มีโยมถามว่าเนี่ยตอนนี้ติดหนี้เขาเป็นล้านแล้วจะไปต่อไม่ได้แล้ว สุดสายป่านแล้วทำยังไงดี นะ มันคนที่ควรจะมีความทุกข์มากกว่าเราคือเจ้าหนี้นะไม่ใช่เรา เงินก็เงินเขาทั้งนั้น มีก็ใช้ไม่มีก็ จะเอาอะไรมาใช้แค่นั้นเอง นะถ้ามีก็ค่อยใช้หนี้ก็ประนีประนอมกันไปพูดคุยกันแค่นั้นเอง นะ อย่าผีผามทำอะไรไปเที่ยวกู้หนี้ยืมสินกันมานะเอามาใช้หนี้เก่าอย่างเงี้ยจะยิ่งกลายเป็นดินพอกหางหมูแก้ปัญหายังไงก็ไม่จบนะมันจะเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีปัญหาชีวิตอะไรเนี่ยมามองว่าใจเย็นๆไว้ก่อน นะทำความรู้สึกตัวไว้ก่อนใจเป็นยังไงตอนเนี้ย จะไปพูดจาอะไรกับใครเจ้าหนี้ลูกหนี้อะไรทั้งหลายเนี่ย นะก็พูดอย่างมีสตินะ เจรจาอย่างมีเหตุมีผลนะ ก็ทำได้แค่นั้นนะตอนนี้นะสถานการณ์แบบนี้ก็คงทำได้แค่นั้น นะแล้วอาตมาเชื่อว่า นะเพื่อนร่วมทุกข์ตอนนี้มีอยู่ทั่วโลกเลยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยหรอก นะ ตอนนี้น่าจะลูกหนี้มากกว่าเจ้าหนี้ นะในยุคนี้นะ แล้วก็พอคนมันล้มกันเยอะๆอย่างเงี้ยยังไงรัฐบาลทุกประเทศเขาก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วล่ะมันก็ต้องหาวิธีการที่จะประนีประนอมหนี้ หามาตรการต่างๆมาช่วยเหลือกันอันนี้เป็นเรื่อง ที่เขาต้องทำไม่ทำประเทศชาติล่มจมนะอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง นะวางใจให้มันถูกนะ ถ้ามีเพื่อนร่วมทุกข์ด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันหันไปไหนคนนั้นก็ทุกข์คนนี้ก็ทุกข์คนนั้นก็เจ็บคนนี้ก็ล้ม นะเราก็เป็นส่วนหนึ่งในบรรดาคนเหล่านั้นเนี่ยมันรู้สึกอุ่นใจนะมันเป็นอย่างนั้น ไม่ได้มีเราทุกข์อยู่คนเดียวหรอก นะ คนที่มีความสุขน้อยกว่าคนที่มีความทุกข์แต่เนี่ยมันบรรดาคนที่มีความสุขทั้งหลายก็อาจจะเหงาหน่อยแค่นั้นเอง เนี่ยอย่างน้อยเราก็ไม่เหงาละนะถ้าคิดในแง่ที่ให้มันขำๆหน่อย นะมันก็เป็นอย่างนั้น นั้นวางใจให้ถูกนะไม่รู้จะทำอะไรก็สมัครคอร์สออนไลน์มา หรือถ้าไม่สมัครมันไม่อยากจะมีชื่ออะไรในนั้น แอบฟังเอาก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรอยากจะถามคำถามก็ นะโพสต์เข้ามาทางไลน์แอดอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยถ้าเรา ทำอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีเครื่องมือในการที่จะกระตุ้นให้เรากลับมา มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น นะ แล้วก็จะเข้าใจว่าเขาฝึกกันไปเพื่ออะไรกรรมฐานเนี่ย นะ ฝึกไปเพื่ออะไรฝึกสติเนี่ย นะเพราะมันช่วยลดทุกข์ให้เราได้ อย่างชัดเจนนะเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะใน ศาสนาพุทธเท่านั้นนะ ในทุกศาสนาหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยนะที่หันมาฝึกสติเพราะเห็นว่าการฝึกสตินั้นเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งเนี่ยนะ แล้วก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยนะมีเครื่องมือวัดคลื่นสมองบ้างอะไรบ้างสารพัดนะ หรือแม้กระทั่งเอาไปใช้สำหรับรักษาโรค อาการทางจิตเวชนะอาการทางกายอย่างอื่น โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยตอนนี้มันสามารถที่จะวัดได้ทางวิทยาศาสตร์ นั้นคนก็หันมาสนใจเรื่องนี้กันเยอะ นะถ้าเราฝึกไม่มั่งก็ไม่เสียหลาย อย่างน้อยเวลาทุกข์เครียดขึ้นมาก็จะได้เห็นว่าอ๋อความทุกข์มันเกิดจากความคิดของเราทั้งนั้น นะความทุกข์เป็นผลของตัณหาทั้งนั้นเลย นะอยากที่จะเป็นอย่างงู้นอยากที่จะเป็นอย่างนี้หรือไม่อยากที่จะเป็นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่ นะ ยิ่งอยากก็ยิ่งทุกข์ยิ่งไม่อยากก็ยิ่งทุกข์ นะเพราะที่จริงแล้วไอ้ไม่อยากมันคืออยากนั่นแหละนะอยากที่จะไม่เป็นอย่างนั้น นะพอเห็นอย่างนี้พอเข้าใจอย่างนี้ ก็จะได้รู้จักวางใจอย่างถูกต้อง นะ โรคอาการทางจิตทั้งหลายอย่างเช่นอาการจิตตก นะการ โศกเศร้าเสียใจวิตกกังวลทุรนทุรายอะไรทั้งหลายมันจะได้เบาบางลงไปมั่งนะอะไรจะเกิดให้มันเกิดนะ สติสัมปชัญญะเนี่ยมันจะช่วยสอนเราอย่างนั้น พูดให้มันตรงนะคือมันช่วยดัดสันดานเราอะ สันดานที่จะต้องคอยคาดหวัง ว่าชีวิตเราจะต้องดีอย่างงู้นดีอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของเราเนี่ยมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย นะในเหตุปัจจัยภายนอกก็ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นตอนนี้ใช่ไหมล่ะ มีแต่เรื่องบีบคั้นทั้งนั้นเหตุปัจจัยภายใน คือกิเลสทั้งหลายเนี่ยรักโลภโกรธหลงทั้งหลายที่มันบีบคั้นใจเราอยู่อย่างเงี้ยต้องรู้เท่าทัน ทั้งเหตุปัจจัยภายนอกเหตุปัจจัยภายใน นะถ้ารู้ทันได้เมื่อไหร่มันก็ ช่วยลดความทุกข์ที่มันรุมเร้ากัดกินใจเรานะให้มันน้อยลงน้อยลง นะอันนี้เป็นเรื่องที่ อยู่ที่ตัวเราละที่จะต้อง รักษาใจเราเอง นะความทุกข์เหล่านี้หมอที่ไหนก็รักษาไม่ได้ มีแต่เราเองนั่นแหละที่จะต้องรักษาด้วยธรรมโอสถเนี่ย นะคือ เอายาคือธรรมะนี่แหละมารักษาใจตัวเองเป็นยาใจให้กับตัวเอง มันถึงจะอยู่รอด ต่อไปได้ นะ แล้วถ้าเกิดมันติดโควิดทำไงอ่ะ ก็มีคำตอบเหมือนเดิมนั่นแหละ นะถ้าไม่ตายก็โตสองเรื่องแค่นั้นเองนะถ้าไม่ตายก็แปลว่าเราก็มีภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองจนได้ใช่ไหมเพราะว่าเคยติดมาแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะต่อไปมันจะได้ไม่ต้องไปติดอีกหรือถ้าจะติดก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ไป เรื่อยๆอะไรเงี้ย นะ หรือแม้ก็ตายไปซะแค่นั้นเองก็จบเรื่องพอแม้กระทั่งฉีดวัคซีนก็ยังตายกันเลยตอนนี้เห็นไหม นะประเทศไทยก็ประกาศงดฉีดวัคซีนอะไร นะ ที่ฉีดกันอยู่เนี่ยนะฮะเรียบร้อย นะเพราะว่าทำให้เกิดลิ่มเลือดอะไรขึ้นมาให้คนเสียชีวิตเยอะ นะที่จริงถ้า เทียบจำนวนไอ้ที่ประสบอุบัติเหตุตายหรือตายด้วยโรคอื่นเยอะกว่าอีกหลายเท่านะแต่ว่าคนก็กลัวกันเพราะฉะนั้น ไม่ฉีดดีกว่ารักษาตามอาการไป นะรอให้ร่างกายมันสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองอะไรก็ว่ากันไป นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน